นี่คือชายหนุ่มในชุดสูทธุรกิจ เขามีความลับ เขาอยู่ในห้องน้ำ ยืนอยู่หน้ากระจก ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นเพื่อให้สดชื่นขึ้น ไม่มีใครที่นี่นอกจากเขา แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เขาดูเครียดๆเขาตบแก้มตัวเอง ส่องกระจก แล้วพูดว่า อย่ากังวล เราจัดการกับมันได้ เราทำสิ่งนี้มานานแล้ว เราจะชนะ เขาพูดว่าเราไม่ใช่เพราะว่าเขามีหลายบุคลิก และไม่ เขาไม่ได้คุยกับคนอื่นผ่านไมโครโฟนขนาดเล็กด้วย เขาพูดว่าเรา เพราะเขารู้ความลับ ในทางเทคนิคเขาไม่ใช่มนุษย์ทั้งหมด แต่เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตหลายพันล้านตัว เขา คุณ และทุกคนบนโลก ไม่ใช่คนที่พวกเขาคิดจริง ๆ ร่างกายของคุณมีเพียง 43%เท่านั้น ที่ประกอบด้วยเซลล์ของมนุษย์ ส่วนที่เหลืออีก 57%เป็นจุลินทรีย์และแบคทีเรีย ตอนนี้เขากำลังขึ้นเวทีเพื่อบอกความลับนี้แก่เรา ขึ้นตาชั่งสิ ดูน้ำหนัก ลบมากกว่าครึ่งหนึ่งออกเล็กน้อย นี่คือน้ำหนักที่แท้จริงของคุณ อย่างอื่นคือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก เป็นเรื่องยากที่จะเชื่อ เพราะในกรณีนี้ร่างกายของคุณควรเปลี่ยนรูปร่างอยู่ตลอดเวลา สลายตัวเป็นอนุภาคเล็กๆ คุณจะเห็นผิวของคุณเต้นเป็นจังหวะและเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง โชคดีที่สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยเหตุผล2ข้อ ข้อแรกคือจุลินทรีย์มีขนาดเล็ก การเคลื่อนไหวของพวกมันมองไม่เห็น ข้อที่ 2 โลกของจุลินทรีย์ส่วนใหญ่อยู่ในที่มืดที่เรามองไม่เห็น สถานที่ที่ไม่มีออกซิเจน ในลำไส้ของเราเป็นที่ที่เจ้าตัวน้อยนับพันล้านตัวสัญจรไปมา รู้สึกแออัดเลยเนอะ บางชนิดปรากฏตัวก่อนเราเกิดซะอีก แต่ส่วนใหญ่พวกมันมาพร้อมอาหารและน้ำ บนพื้นผิวร่างกายของคุณ จุลินทรีย์ทั้งหมดมาจากสิ่งแวดล้อม ทุกซอกทุกมุมของผิวคุณนั้นเต็มไปด้วยจุลินทรีย์ ต่อให้พยายามแค่ไหนก็กำจัดมันไม่ได้ มีจุลินทรีย์มากกว่าเซลล์ของมนุษย์ จีโนมของเราประกอบด้วยยีนประมาณ 20,000 ยีน จำนวนยีนของจุลินทรีย์ในร่างกายมนุษย์มีประมาณ 2-20,000 ล้านยีน ซึ่งหมายความว่าในทางเทคนิคเราไม่ใช่คนแต่เป็นจุลินทรีย์ โชคดีที่มันไม่เลวร้ายนัก จีโนมของจุลินทรีย์ช่วยเสริมการทำงานของพวกเรา แบบจำลองการดำรงอยู่ดังกล่าวเผยให้เห็นโอกาสมากมายในทางการแพทย์ ไมโครไบโอมของมนุษย์ประกอบด้วยแบคทีเรีย เชื้อรา และจุลินทรีย์อื่นๆ ทั้งหมดแบ่งออกเป็นหลายสายพันธุ์ และแต่ละประเภทก็ทำหน้าที่ของตัวเอง จุลินทรีย์บางชนิดมีหน้าที่ในการสกัดวิตามินจากอาหาร บางชนิดช่วยสลายสารอันตราย อีกประเภทหนึ่งช่วยให้กระเพาะของคุณย่อยอาหาร อีกกลุ่มหนึ่งจะควบคุมระบบภูมิคุ้มกันของคุณ ปกป้องคุณจากความเจ็บป่วย ปรสิต และไวรัส บ้างก็ควบคุมน้ำหนัก พูดง่ายๆก็คือ จุลินทรีย์ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ช่วยในการทำงานของร่างกายและก็ส่งผลต่อสุขภาพของคุณด้วย มีจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ พวกมันทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือส่งผลต่ออวัยวะสำคัญ ลองนึกภาพว่า คุณรู้ว่าแบคทีเรียชนิดไหนเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบาย จากนั้นคุณก็พบวิธีกำจัดสิ่งเหล่านี้ อาจจะเป็นยาเม็ดที่เป็นพิษต่อจุลินทรีย์เหล่านี้ คุณกินมันและการรักษาก็จะลบศัตรูตัวร้ายที่เป็นอันตรายทั้งหมดภายในร่างกายของคุณ โรคอาจปรากฏขึ้นเนื่องจากการขาดจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ นี่เป็นวิธีหนึ่งที่แพทย์รักษาคนจำนวนมากในโลก สมมุติว่าคุณระบุกลุ่มจุลินทรีย์ที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ จากนั้นคุณก็พบว่าธาตุไหนช่วยให้แบคทีเรียเหล่านี้ทำงานได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณเพิ่มวิตามินนี้ในอาหาร หรือเพียงแค่ซื้อยาที่มีจุลินทรีย์เหล่านี้นับพันล้านตัว เป็นผลให้กล้ามเนื้อของคุณเติบโตเร็วขึ้น2เท่า การปรากฏตัวของจุลินทรีย์บางชนิด หรือการขาดจุลินทรีย์บางชนิด อาจทำให้เกิดสภาวะต่างๆในร่างกายของคุณได้ ตัวอย่างของจุลินทรีย์บ่งบอกถึงระดับสุขภาพของคุณ หรือโรคบางชนิดได้ ใครก็สามารถปรับปรุงร่างกายได้ ไม่เพียงแค่ด้วยความช่วยเหลือของพันธุวิศวกรรม แต่ด้วยยาจุลินทรีย์ การศึกษาจุลินทรีย์ของมนุษย์นั้นถูกกว่า มีประสิทธิภาพมากกว่า และเร็วกว่า การดัดแปลงยีนที่ซับซ้อนและมีราคาแพง หัวข้อนี้เพิ่งเริ่มมีการพัฒนาไปทั่วโลก แต่มีการค้นพบบางอย่างแล้ว ก่อนหน้านี้มนุษย์เราคิดว่าจุลชีพเป็นศัตรู เราสร้างหลายวิธีในการทำลายแบคทีเรียและไวรัส แต่ควบคู่ไปกับเชื้อโรคที่เป็นอันตราย การรักษาเหล่านี้กำจัดจุลชีพที่ดีออกไปด้วย ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจดีว่าจุลินทรีย์สามารถทั้งทำลายและก็ช่วยชีวิตได้ พวกเขาจึงเริ่มการวิจัยในวงกว้างในเรื่องนี้ มาดูแพนด้าตัวใหญ่กัน สัตว์ที่มีไขมันสะสมอยู่ใต้ผิวหนังจำนวนมากนี้ กินทั้งเนื้อและพืช มันไม่ค่อยกินเนื้อ อาหารส่วนใหญ่ประกอบด้วยผลเบอร์รี่และหน่อไม้ แต่ในฤดูหนาวไม่มีสิ่งพวกนี้ แพนด้าจึงกินใบไผ่ อาหารนั้นมีแคลอรี่ต่ำ แทบไม่มีโปรตีนอยู่ในนั้นเลย แต่ถึงอย่างนั้นแพนด้าก็ไม่ลดน้ำหนัก หลังจากฤดูหนาวอันหนาวเหน็บ เมื่อเร็วๆนี้นักวิทยาศาสตร์พบว่าแพนด้าทำแบบนั้นได้ยังไง ทั้งหมดนี้เป็นเพราะไมโครไบโอมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ทุกฤดูหนาวแบคทีเรียที่มีลักษณะเฉพาะจำนวนมากจะเกิดในลำไส้ของพวกมัน จุลินทรีย์เหล่านี้สกัดและสังเคราะห์สารที่เป็นประโยชน์จากใบไผ่ได้ดีกว่าชนิดอื่นๆ จึงช่วยรักษาน้ำหนักของแพนด้าได้ นักวิทยาศาสตร์ใส่แบคทีเรียเหล่านี้ไว้ในหนูทดลอง หนูตัวเล็กเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นอย่างรวดเร็ว แฮมเบอร์เกอร์ เค้ก และอาหารหนักอื่นๆ มีแคลอรี่ และช่วยพัฒนาอาณานิคมจุลินทรีย์ที่ส่งผลต่อน้ำหนัก จุลินทรีย์หลายล้านสายพันธุ์มีหน้าที่นับล้านอย่าง ตามทฤษฎีแล้วแต่ละหน้าที่เหล่านี้นำมาใช้เพื่อประโยชน์ของมนุษย์ได้ ลองนึกภาพว่าคุณต้องการลดน้ำหนักหรือเพิ่มน้ำหนัก และคุณก็แค่เติมจุลินทรีย์เหล่านี้ลงในอาหารกลางวันของคุณ คุณต้องการนอนหลับให้สนิท หรือต่อสู้กับอาการง่วงนอนหรือเปล่า ดื่มจุลินทรีย์ที่จะส่งผลต่อการผลิตฮอร์โมนการนอนหลับ คุณต้องการเสริมสร้างเนื้อเยื่อกระดูกไหม นี่ก็ไม่มีปัญหา แบคทีเรียไม่ได้อยู่ภายในร่างกายของเราเท่านั้น พวกมันอยู่ทุกที่ ส่วนหนึ่งของโลกประกอบด้วยจุลินทรีย์ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเหล่านี้กำลังทวีคูณอย่างต่อเนื่อง ดูสิ แค่บนคีย์บอร์ดของคุณก็มีเป็นล้านล้านตัวแล้ว แบคทีเรียตัวหนึ่งเพิ่มขนาดและแยกออกเป็น2ตัว หลังจากนั้นไม่กี่นาที ทั้งสองจะเพิ่มขึ้นและแบ่งตัวอีกครั้ง จุลินทรีย์4ตัวปรากฏขึ้น แต่ละตัวแยกออกเป็น2ส่วน อาณานิคมของแบคทีเรียเติบโตอย่างรวดเร็ว ด้วยการสืบพันธุ์ที่รวดเร็วเช่นนี้ จุลินทรีย์1ตัวสร้างลูกหลานได้1ตันในเวลาเพียง 24 ชั่วโมง หลังจากผ่านไป 5 วัน แบคทีเรียจะเข้ามาเติมเต็มทะเลและมหาสมุทรทั้งหมด พวกมันจะมีน้ำหนักมากกว่าโลกทั้งใบ ภายใต้สภาวะที่เหมาะสม แบคทีเรียยึดครองโลกทั้งใบได้ ถึงอย่างนั้น สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้น เพราะไม่มีเงื่อนไขที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ควบคุมไม่ได้ ความเร็วที่พวกมันเพิ่มขึ้นนั้นเท่ากับความเร็วในการถูกทำลาย ความแห้ง น้ำ แสง อุณหภูมิสูง แก๊ส ความชื้น ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ช่วยควบคุมประชากรของพวกมัน ในเวลาเดียวกัน จุลินทรีย์มีหน้าที่รับผิดชอบปฏิกิริยาเคมีส่วนใหญ่บนโลก แอปเปิลเก่าๆบนพื้นเน่าเปื่อยเพราะเชื้อโรคและแบคทีเรีย เชื้อราขึ้นบนขนมปังเพราะจุลินทรีย์ แต่พวกมันไม่ได้มีอยู่แค่เพื่อส่งผลกระทบต่อสภาพของวัตถุและสิ่งมีชีวิตอื่นๆ การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดที่ไม่สิ้นสุดนี้ยังคงดำเนินต่อไปในโลกของจุลินทรีย์ แบคทีเรียยักษ์ดูดซับแบคทีเรียที่มีขนาดเล็กกว่า จุลินทรีย์ที่มีหนามแหลมจะกำจัดจุลินทรีย์ที่มีความยาว นอกจากนี้ยังมีไวรัสที่แทรกซึมแบคทีเรียและติดเข้าไปในเซลล์ของพวกมัน ลูกบอลขนาดเล็กที่มีไวรัสทำลายอาณานิคมของจุลินทรีย์ทั้งหมดได้ ไวรัสทวีคูณและเข้ายึดครองดินแดนมากขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าจะพบเซลล์ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงระหว่างทาง และยังมีสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายหุ่นยนต์อีกด้วย พวกมันดูเหมือนเพชรที่มีขากล แม้จะดูไม่ธรรมดาแต่ก็เป็นธรรมชาติ 100% เราเรียกพวกมันว่าไวรัสของแบคทีเรีย พวกมันมีจุดประสงค์เดียวก็คือเพื่อทำลายแบคทีเรียทั้งหมด ไวรัสของแบคทีเรียเป็นการป้องกันเพิ่มเติมของโลกเรา เพื่อป้องกันการสืบพันธุ์ของจุลินทรีย์ที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อจุลินทรีย์บางชนิดเพิ่มจำนวนขึ้นก็จะทิ้งของเสียที่เน่าเปื่อย ของเสียนี้เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แบคทีเรียต่อสู้กับจุลินทรีย์เหล่านี้และช่วยชีวิตเรา สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือ นักต่อต้านเหล่านี้ไม่พยายามเข้ายึดครองโลก พวกมันโจมตีแบคทีเรียเท่านั้น ทุกวินาทีจุลินทรีย์หลายพันล้านตัวต่อสู้กับแบคทีเรียหลายพันล้านตัวบนพื้นผิว ฟังดูเหมือนวิดีโอเกมเลย เจ้าหัวคริสตัลกระโดดขึ้นไปบนแบคทีเรีย และฉีดรหัสพันธุกรรมเข้าไปข้างใน รหัสนี้มีองค์ประกอบแยกกันที่จะเชื่อมต่อกันภายในร่างกายของจุลินทรีย์ และกลายเป็นแบคทีเรียชนิดใหม่ จากนั้นมันจะทำลายแบคทีเรียจากภายใน และไปหาตัวต่อไป มองที่ปลายนิ้วของคุณดีๆ มีชีวิตมากมายอยู่บนนั้น ผู้แข็งแกร่งที่สุดจะอยู่รอด ผู้อ่อนแอก็จะหายไป ล้างมันออกไปแล้ว แบคทีเรียใหม่จะมาพร้อมกับน้ำ ใช้ผ้าขนหนูเช็ดนิ้วเปียกๆ แล้วเชื้อโรคใหม่ๆจะกระโดดใส่คุณจากผ้า และการต่อสู้ก็จะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง นี่เป็นเพียงแค่ปลายนิ้วของคุณ ภายในร่างกายของคุณ แบคทีเรียบางชนิดกำลังต่อสู้เพื่อสุขภาพของคุณ กับจุลินทรีย์ที่ต้องการทำร้ายคุณ จุลินทรีย์บางชนิดในลำไส้ของเรา มีส่วนทำให้อารมณ์ดีหรืออารมณ์เสียได้ นอกจากนี้ยังมีแบคทีเรียที่เป็นกาฝาก ซึ่งอาจส่งผลต่อสมอง วิธีคิด และอารมณ์ของเรา สิ่งมีชีวิตบางชนิด ควบคุมพฤติกรรมของสัตว์และแมลง นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบในโลกของจุลินทรีย์อย่างต่อเนื่อง เพราะงั้นแบคทีเรียจึงเป็นผู้ปกครองโลกของเรา พวกมันปรากฏตัวก่อนหน้ามนุษย์ และสัตว์กลุ่มแรกมานานแล้ว และเป็นไปได้อย่างมากว่า พวกมันจะยังคงอยู่หลังจากเรา ลองคิดดูสิ